กรมธรรม์ของเราเนี่ยดูแลรถพี่เต็มที่คุ้มครับ
ก็ดีเนาะพี่เนาะ
ตกลงทำ
แต่ทางเรามีข้อยกเว้นที่จะไม่คุ้มครองพี่อ่านก่อนนะครับ
เฮ้
พี่อ่านก่อนครับ
เอาเหอะนะ
อ่าน ผมเป็นญาติพี่ไหม โตมาด้วยกันไหม แล้วพี่เชื่อผมได้ไง อ่าน
ก็ อะไรกันนักกันหนาแล้วเนี่ย
อ่าน
อะไรเนี่ย
อ่าน
ไหนไหนไหนอะไร ไหนดูสิ ก็โอเคนี่
อ่าน
เนี่ยเขาเรียกว่าเพื่อนแท้ มิตรแท้ประกันภัยจริงใจเปิดเผย